สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ 31เนาะมีนาคม 2567 ก็เป็นวันของสิ้นเดือนนะครับมีนาเนาะนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับผมขอคืนนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดยังไงถ้ากลับบ้านไม่ดึกนะครับเดี๋ยวจะลงให้รอบดึกเลยนะครับหรือว่าจะลงในรอบเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ดูอีกทีก่อนนะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนนะครับนิเคอิของเรา นะครับ เมื่อวานนี้มาแค่ในรอบบ่ายเนาะรอบเช้านั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับเช้าให้ 9 กับ 3 ผลที่ออก 208 กับ 74 นะครับอันนี้หลุดไปนะครับเน้น 37 เนาะออก 74 นะครับแต้มเดียวอีกแล้วนะครับ ส่วนรอบบ่ายมีให้ 0 กับ 4 เอ้ยให้ 0 กับ4เนาะรูด0ผลที่ออก 442 กับ 04 ถ้าเกิดใครจับตัวเด่นนะครับประกบคู่เนาะก็เข้าไปเต็มๆเลย 04 นะครับ ส่วนใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดนะครับก็เข้าไปที่ 42 นะครับเน้น 43 เนาะออก 42 ก็ พลาดอย่างละแต้มนะครับพี่ๆเนาะแต่ยังดีนะรอบบ่ายก็ถ้าเกิดใครเอา 4 เอา 0 วิ่งรูดก็ได้เฮกันนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ 31 นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆนิเคอิเช้าเนาะรอบเช้าเนี่ยผมให้เด่นไปที่เลข 3 นะครับแล้วก็ 7 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 3 นะครับ 30 34 38 70 72 78 นะครับ 3 ตัว 730 นะครับผม นะครับ ในรอบเช้านะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายได้ 1 กับ 7 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 นะครับ ให้ไปที่เลข 7 10 12 14 70 72 74 นะครับ 3 ตัวนะครับผม 172 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับก็อย่างที่บอกนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ